ไปไหนหมดไม่รู้อ่ะ เงียบมากเลยไม่เจอสักตัวเลยเนี่ย งงมากเลย เปลี่ยนที่ไอหากินแล้วมั้ง หายหมดเลยอ่ะ ไม่มีวับวับแวบแวบเลยแหละเงียบกิ๊บ เงียบแบบมันไม่มีวับแวบเลยอ่ะ เดี๋ยวเจอตัวหนึ่งแป๊บหนึ่ง เพิ่งเจอตัวหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตัวเดียว ลึก โอ้ไม่โดนมั้ย เจอตัวเดียวนี่แหละ อะไรวะ ลึกด้วยโดนป่ะไม่รู้ ไม่โดน เฮ้ย โดนนี่ว่า โดน อยู่ลึกด้วย เนี่ยเพิ่งเจอเนี่ยคิดดู3 ชั่วโมงอะ ตัวกระเปียกมากเนี่ยเห็นตัวน้อยหนึ่งอะ ฮะ เอ้ยติดตรงไหนวะเนี่ยโอ้ติดข้างแก้มเว้ย ที่ไหน โอ้โห ไม่ได้ยิงเลย
นั่งมองมันชั่วโมงอะเชื่อไหม
ทำไมอะ
ยาวเหมือนว่า
ใส่เรือเลย ปลาเกือบ20 ตัวอยู่ตรงไหน
คอย
ไม่ขึ้น
มันขึ้นลอยนี่นะจะไม่ยิง
ทำไมอ่ะ
หน้าซ้อนอะ แล้วคอย รอตัวใหญ่ รอจนโอ้โห นั่งมองขึ้นจริง
เนี่ยคิดดูอ่ะเนี่ยเพิ่งยิงนี่นะโอ้โหไม่อยากจะพูดเลย ไม่น่าเชื่อ อะไรวะ มันเซ็งจนไม่รู้จะเซ็งยังไงแล้วเนี่ย โอ้อะไรจะขนาดนั้น นี่มองในน้ำก็ตัวเล็กหน่อยเดียวเอง โอ้จะบ้าตายมันเป็นอะไรวะเนี่ย อยู่ตรงช่วงไหนอะ
ลองข้างหน้านั่นนะ
เหรอ หน้าตรงไหนที่ว่านเหรอ
นู่นนะไอ้ฝั่งนู้นนะ นั่งมองมันอย่างเดียวนั่งวาดปืนไปวาดปืนมารอตัวใหญ่มันเข้ากันมันไม่ยอมเข้ากัน
เหมือนผมเลย
โอ้โหแล้ว ปลามันขึ้นเป็นก้อนเลยอะ
เหมือนผมเลยตอนนั้นมานู่นอ่ะโอ้โหมาเป็นสิบ คิดดูลิงแบบจะเอาตัวไหนดีจะเอาซ้อนจะเอาซ้อนไม่ได้ยิงอ่ะจริงๆอ่ะ
แล้วปลาเมื่อเข้าอยู่ในร่องแบบเนี้ย คอยยิงปลาที่มันกระเด็นกระเด็นออกมาเราไม่กล้ายิงเข้าไปเดี๋ยวมันออกหมด
โอ้เข้าไปเยอะ
ปลามันเยอะโอ้โห
แต่สรุปไม่ได้ยิงสักตัวเลย
ยิงในปลาที่มันหลุดพุ่งออกมาข้างนอกยิงสองตัว
ไม่เจอเลยเนี่ย โอ้โห
ออกไปนั่งต้นนอกเหมือนเดิม
และตกลงกันที่ว่านะมันไม่มีแล้วล่ะ
มียิงมาแล้วคอยมาขึ้นต้นยูคาไม่มีที่นั่งอ่ะ
แล้วปีนไง
เป็นกิ่งเลย
ฮะ
แล้วมันมาลอยกันอยู่ข้างนอกแบบอ้าวแบบโอ้โหยูคา ปลามันอยู่ในป่าหญ้ายูคา
เออนี่ไม่ออกนี่เพิ่งเห็นเมื่อกี้นี่เองนะ โอ้โห ไม่ได้ยิงสักตัวเลย จนแบบเซ็งมากเลยบอกเฮ้ยอะไรวะเนี่ยกู
ปลาเนี่ยที่ถ่ายมามันขึ้นต้นเนี้ย ขึ้นกินหญ้ายิบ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 อยู่
ว่าตรงนี้มันไม่ work อันนี้โอ้โหโชคดีนะที่ได้ตัวนึง โอ้โหไม่อยากจะพูดเลย ยิงตัวขนาดไหนอะสองตัว
ตัวไม่ใหญ่ แค่นี้เอง
โอ้ แต่ก็โอเคอยู่แต่ว่ามันมีตัวใหญ่แซมใช่ไหม
โอ้โหตัวใหญ่
แต่ลมเมื่อเช้านี้เนี่ยลมมันเพิ่งเงียบนะเนี่ยเพิ่งนิ่งนะเนี่ย
ปลามันเข้านานแล้ว ลมมันมีนะ
โชคดีแล้วที่ได้ยิงตัวเมื่อกี้ <laughs> งั้นไม่ได้ยิงสักตัวเลยโอ้โหไม่ได้ยกเลยปืนอ่ะคิดดู ไซส์ก็โอเคนี่โลนี่นะได้นะ เปลี่ยนไม้ครับท่านผู้ชม ย้ายไม้มาดูไม้ อีกฝั่งหนึ่งครับ ไม่รู้จะมีตัวป่ะครับผม มันไม่มีที่ซุ่มยิงครับฝั่งนี้ ต้นไม้ไม่ค่อยมีครับท่านผู้ชม ก็ตกชะโดครับผมไส้เดือนครับ ยายเขามาตกชะโด โดป๊อกครับ ตกได้อยู่ครับผม ไปทำแดดเดียวโลละ100ครับผม นี่ครับ ต้นหญ้าเนี่ยปลานิลชอบครับแต่ว่าไม่มีที่ซุ่มยิงครับท่านผู้ชม ลมแรงมากครับท่านผู้ชม ไม่ไหวแล้วครับคลื่น มองอะไรไม่เห็นแล้ว เช้าก็ลมแรงครับเป็นคลื่นปลาก็ไม่เห็น มีช่วงเที่ยงหน่อยเดียวชั่วโมงกว่าลมไม่ดีไม่มีเงียบดีครับ ปลาก็ได้อยู่แค่นั้น ไม่เจอตัวเลยครับ
มีไล่ล่าเรือฮะเลย
ไป
ใหญ่อ้อยเป็นคนงานถ้าผมมันเป็นนี่ว่า
นี่ครับท่านผู้ชม
อืม
วันนี้ครับไป2 คนครับเนี่ยครับ4 ตัว5 ตัวครับเนี่ย5 ตัวตัวนี้ก็โอเคครับใหญ่อยู่ โลกว่าครับเนี่ย ผมได้ตัวเดียวครับพวก ล่อมา4 ตัวครับอ้วนๆนั่นเลยครับท่านผู้ชมดู เนี่ยป้อมๆเนี่ยฝ่ามือตัวเป็นโลครับอย่างเงี้ยอ้วนนะเนี่ย นี่ครับ ได้แค่นี้ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ ลมมันแรงครับ หาปลาไม่เจอเลยวันนี้ ลมแรงมากตรงที่มีปลาก็ไม่มี ที่ซุ่มครับต้นไม้ก็ไม่มีง่ามปีนไม่ได้โอเคครับท่านผู้ชมครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผม วันนี้ก็ มาหาปลาครับผม ไม่ได้มานานครับผม ครับ น้ำขึ้นเยอะครับผม ที่เขื่อนครับผม ฝนตก2 วันหนักเลยครับก็เปิดระบายอยู่แต่ว่าน้ำก็ยังเยอะอยู่ครับ วันนี้ก็ลองมาดูครับผม ติดอะไรวะเนี่ย โอ้ย ไม้ อะไรอีกวะเนี่ย เจอปลาอยู่ชุดหนึ่งครับผม ยิงไป2 ทีแล้วได้ตัวเดียวครับผม ชุดแรก อยู่ลึกครับผม ยิงไม่โดนครับแล้วก็มาชุดสองนี้ก็ พอยิงได้หน่อยครับผม หายไปเลยท่านผู้ชมครับปลานิลครับผม มาชุดสองนี่หายเลยครับผม ชั่วโมงกว่าแล้วยังไม่มีผ่านมาอีกเลยครับ เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนหมายครับท่านผู้ชมครับ ได้แค่ตัวเดียวครับผม อะไรดีวะ ติดกิ่งไม้อีกเลย ได้ครับ นี่ครับท่านผู้ชม สวยครับ ใจเย็นใจเย็น ครับท่านผู้ชมครับ โอ้ได้ตัวเดียวครับ นี่ครับ เปลี่ยนหมายก็ได้แค่ตัวเดียวลมแรงครับผมลมแรงแล้วก็ น้ำขึ้นเยอะครับผม ปลาไม่วิ่งเลยครับไม่เห็นเลยครับ เห็นอยู่ตัวสองตัวก็ได้ยิงตัวหนึ่งครับผม ก็ได้สองตัวครับท่านผู้ชมครับ แต่ก็ แลกมาด้วยกล้อง นี่ครับกล้อง เปียกน้ำหมดเลยครับผม กล้องมัน เป่ามันตกน้ำครับผม เรียบร้อยเลยท่านผู้ชมครับ เป็นฝ้ามาเลยครับผม เรียบร้อยแล้วเลยครับผม เซ็งเลยครับท่านผู้ชม กระเป๋ามันร่วงน้ำครับผม โอเคครับผม นี่ก็กลับเลยครับท่านผู้ชมครับ นู่นครับ อยู่คาโน่นนะผม ลุยน้ำไปเกือบถึงเท่าคอเลยครับผม หน้าอกเลยครับน้ำขึ้นเยอะเม็ดขึ้นเป็นเม็ดเลยครับผม ปลาก็ไม่วิ่งลมก็แรงด้วยครับผมเลยได้แค่นี้ครับผม อีกหมายหนึ่งก็ได้ตัวหนึ่งหมายนี้ก็ได้อีกตัวหนึ่งสองตัวครับผม วันนี้ กลับเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ สาเอาน้ำแข็งมาครับกลัวปลาจะเน่าครับได้แค่สองตัวครับผม นี่ครับ อยู่ในกล่องใน <coughs> กล่องโฟมนี่ตัวหนึ่งครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเก็บของกลับเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ